ด้วยกันครับต้องขอบคุณท่านอำเภอเมืองนะครับนครพนมเสียงตบมือท่านดังๆได้ยังครับลูกโอเคครับ เราก็เข้าสู่กระบวนการ
ได้มอบทุนการศึกษาเนาะเป็นทุนปัจจัยพื้นฐานดูแลครอบครัวนะครับครัวเรือนผู้ที่
สงเคราะห์ช่วย ครับ
เรียกว่า
ประสบปัญหา
ตกเกณฑ์หน่อยนะครับตกเกณฑ์หน่อยนะครับเราก็
กำลังใจ จากใครหนอ
คณะกรรมการระดับจังหวัดนะมีแผนที่มีลงเยี่ยมนะครับกรรมการครับ
ให้ชีวิต
เราจะให้ท่านไปโมเดลที่โมเดลทำทุกอย่างสร้างบ้านเสร็จให้เรียนเสร็จอบต.ก็ตรงนี้อีกครับขอบคุณครับท่านผู้การ
ได้มีแรงใจ โชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก